ไม่ใช่พี่
ของใครคะ
คุยดี
ไม่ได้ตัวนี้เล่นไม่ได้ เอาเก็บเสื้อผ้าให้อาร์ตนะ เก็บพับดีๆ โอ้พับจังเลยยังพับอีกจ้ะ หนูชั่งน้ำหนักหรือยังครับวันนี้
โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ
วันนี้หนูชั่งน้ำหนักหรือยังคะ
โอ้ มา
ไปชั่งน้ำหนักก่อนเร็ว ไป
โอ้เจ็บ
เอาน้ำหนักออกมาชั่งเร็ว
จะตั้ง
จะชั่ง
จะตั้ง
ชั่งไหมคะ
จัง
ชั่งก็ไปเอาออกมาชั่งค่ะ ชั่งไหม
ตั้ง
ชั่งก็ไปเอาออกมาชั่งเอาออกมาเองเลยค่ะ อ่ะลุกลุก เอาลงได้ไหม เอาเอาเอาออกมาอยู่ไหนคะ เอาขึ้นชั่งค่ะ เอาขึ้นชั่งให้ลุงดู ได้กี่กิโลเอ่ย โอ้ได้สิบเอ็ดจุดแปด เก่งมากตบมือ ใครใคร สั่งน้ำนะ เอาเอาบอกแม่ดูที่ได้กี่กิโล แซ่บปะ แซ่บปะ เสียงอ่านมาแล้ว อ่านมาแล้ว
I
กินยัง
แตงโม
แตงโมบอก
ไออ่านกินน้ำเร็ว
I.
ไม่กินแล้วไม่กินแล้วกินเลย หนูกินเลย
ได้ใส่เสียเด้อ เสียขาวอยู่นั่น
จะนอนง่วงโคง
มันแข็งมาก